ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ ผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณไว้กับใครนะคะ ใครที่เคยฟังเรื่องของด้ายแดงนะคะ ในปีที่แล้วเราเคยทำไว้นะคะ ก็เป็นคลิปยอดฮิตพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยจะมาทำต่อหลังจากหนึ่งปีถัดไปนะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับด้ายแดงอีกแล้ว เป็นเรื่องของผู้เฒ่าจันทรานะคะ ที่เหมือนกับ เป็นคนที่ผูกชะตาเรื่องของความรัก ผูกด้ายแดงให้กับใครคนนั้นก็จะเป็นคู่กัน เป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่ได้ครองรักกันตลอดไปนะคะ ดังนั้นลองมาเช็คกันดูนะว่าผู้เฒ่าจันทรานั้นได้ผูกด้ายแดงของคุณ เอาไว้กับเนื้อคู่คนไหนกันบ้างนะคะ ลองไปเช็คด้วยการเลือกกองไพ่สามกองตุ๊กตาสามตัว แล้วคลิกไปดู time stamp ข้างล่างได้เลย ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายมาตาม ไลน์ แอดข้างล่างได้เลยค่ะ และไปดูคำตอบกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่หนึ่งในหัวข้อผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณกับใคร และตัวตนของคนที่ผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณไว้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นพี่เป็นน้อง หรือเป็นคนที่คุณคุ้นเคย เคยผ่านความเจ็บปวด หรือว่าปัญหารักสามเศร้ามาก่อน ตัวเขานะคะอาจจะเคยผิดหวังกับความรัก หรือว่าเคยมีปัญหารักซ้อน การแทงข้างหลัง การคบซ้อนโดยที่เขาเองก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการถูกหักหลังนะคะ ตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ มีตัวเลือกเยอะ เป็นคนใจร้อน ใจเร็ว เป็นคนธาตุไฟก็ได้ ธาตุลมก็ได้ ตัวเขานะคะเรียกว่าเป็นคนหน้าตาดีระดับหนึ่งเลย มีตัวเลือกเยอะ เป็นคนคิดเยอะคิดมากในเรื่องของชีวิต แล้วก็เป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งนะคะ อาจจะดูกลุ้มกลิ่มแนวเจ้าชู้หน่อยๆก็ว่าได้ และสำหรับ โชคชะตาของคุณกับเขานะคะ มันเหมือนเป็นการได้แต่งงานได้เป็นครอบครัวเดียวกัน และบางครั้งเนี่ยมันจะต้องผ่านเรื่องของความไม่เข้าใจ การโกหก การหลอกลวง หรือการ ไม่ซื่อตรงในความสัมพันธ์มาก่อน ซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่คุณและเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจพูดความเป็นจริง เรียนรู้ที่จะกล้านะคะ แสดงความรู้สึก แล้วก็มีความมั่นคงในความรู้สึกมากกว่าเดิม อาจจะมีใครในที่นี้นะคะ ที่อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วมีความผิดหวัง มีปัญหา มีความ ไม่ โอเคในเรื่องของความสัมพันธ์เก่า มันก็เลยเป็นเหมือนการคบกันที่อยู่ในช่วงของการเยียวยาบาดแผล ความรู้สึกที่ไม่กล้าเปิดใจ ความรู้สึกที่อยากเอาชนะ หรือความบ้างานมากเกินไปนะคะ มันทำให้การสื่อสารหรือการพูดคุยเนี่ยมันน้อย และตัวคุณเองกับตัวเขาอะอาจจะเคยมีเรื่องบาดหมาง เคยห่างกันไป เคยจบ เคยเลิกลากันไป เพราะว่าการไม่สื่อสาร การไม่พูดตามตรง ไม่พูดความจริง เก็บงำซ่อนเร้น หลีกเลี่ยง การเผชิญหน้า เหมือนโชคชะตานะคะ อาจจะนำพาคุณมาเจอกันในช่วงแรกที่มันยังไม่ work เท่าไหร่ จนคุณและเขาสามารถที่จะเรียนรู้และปลดล็อกแก้ไข นิสัยเก่าๆ ตัวตนเดิมๆ จนสามารถสื่อสารความรู้สึกข้างในใจได้แล้ว ความสัมพันธ์นั้นถึงจะพัฒนาไปสู่การมั่นหมาย การใช้ชีวิตคู่นะคะ หรือในกรณีหนึ่งคือบางคนเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องประสบพบเจอกับปัญหาบางอย่างในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่คุณจะกลับเข้ามาแก้ไขความบาดหมางนั้น แล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม ดังนั้นโชคชะตาของคุณกับเขานะคะ มันจะมีเรื่องของความมีอีโก้ ความเอาชนะ ความกลัวที่จะซื่อตรงกับหัวใจตัวเอง และสิ่งนี้ค่ะ มันก็คือโชคชะตาที่เหมือน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความกลัว ก้าวข้ามการหลอกลวง สู่การสื่อสาร การเปิดเผยความรู้สึก มันจึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวได้นะคะ ส่วนคำอวยพรจากผู้เฒ่าจันทรา เหมือนท่านจะบอกว่าให้คุณ มองโลกตามความจริงนะคะ และฝึกฝนที่จะเรียนรู้วิถีของโลกใบนี้ ฟังเสียงแล้วก็สัญชาตญาณภายในนะคะ มันมีบางอย่างที่ไม่ซื่อตรง ไม่จริงใจ ขอให้คุณฟังสิ่งเหล่านั้นให้ชัด อย่าเหมือนกับมองแต่ความรักความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว แต่ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองด้วย ถ้าเขาคนนั้นนะคะ ยังไม่ใช่คนที่เหมาะในการคอมมิตเมนต์ตอนนี้ ขอให้เชื่อเสียงภายใน แล้วก็เรียนรู้ที่จะฟังตัวเองก่อนนะคะ แล้วอะไรเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นกันใหม่ในภายหลัง ถ้าคุณ เข้าไปในช่วงเวลาที่มันยังไม่ชัดเจน หรือ มันยังมีความลังเล ความไม่ซื่อตรง การไม่เปิดใจ มันจะทำให้มีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็จะอยู่ในจุดที่ยังไม่สามารถสื่อสารกันอย่างตรงประเด็นได้สักที เหมือนท่านต้องการให้คุณเรียนรู้ แล้วก็ต้องการให้คุณเข้าใจ คนเราบางครั้งอะค่ะมีความกลัวในใจ บางครั้งก็ มีสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาเก่าๆ หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้นะคะ ที่อาจจะไม่กล้าสื่อสารแบบตรงไปตรงมา แต่ท่านกำลังบอกว่าเรียนรู้ที่จะเปิดเผยใจให้มากกว่านี้ ซื่อตรงให้มากกว่านี้ ฟังเสียงภายในให้มากกว่านี้ ก็เป็นกึ่งคำอวยพรกึ่งคำสอนนะคะว่า คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรมันจะต้องเป็นยังไงอะค่ะ เพียงแค่บางครั้งคุณยัง ไม่กล้าพอที่จะยอมรับและ อยู่กับความจริงอย่างแท้จริง ส่วนคำไกด์ไลน์เนี่ย คือความจริงก็คือความจริงนะคะ ทุกอย่างจะหมุนวนกลับมาให้ได้แก้ไขกัน ไม่ว่าคุณจะจบกันไปด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ separate กันแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการ กลับมาเพื่อแก้ไขเพื่อสื่อสารความจริง คุณไม่ได้โดดเดี่ยวในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าคุณมีคู่ของคุณนะ แล้วคุณมีคนที่อยู่กับคุณได้จริงๆนะ ขอแค่คุณน่ะกล้าเป็นตัวเองให้มากขึ้น กล้าที่จะสื่อสารความเป็นจริงและเปิดเผยทุกสิ่ง ที่คุณอาจจะเคยปิดมันไว้เพราะกลัว กลัวความสัมพันธ์ที่เคยพังก่อนหน้านี้มันเป็นปมในใจ หรือมันเป็นสิ่งที่คุณกลัวว่าใครจะมาหลอกลวงคุณก็ได้นะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ปัญหาเดิมๆมันจะกลับมาซ้ำๆจนกว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะกล้าหาญ ในการออกจากปัญหานั้นหรือว่าเรื่องราวเหล่านั้น ด้วยความเชื่อ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะไม่กลับไปอยู่กับความ ผิดพลาด การหลอกลวง การโกหก หรือการไม่ซื่อตรงกับหัวใจตัวเองอีก แล้วก็สรุปภาพรวมนะคะ ผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณ ไว้กับคนที่อาจจะมีปัญหา มีบาดแผลในใจในอดีต เป็นคนเก่าของคุณเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาด้วยกันกับคุณเนี่ยแหละ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ เหมือนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ผ่านบทเรียนของการเรียนรู้ที่จะฟังตัวเอง ไว้วางใจตัวเอง ซื่อตรงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คุณจะสามารถเคลียร์ประเด็นปัญหากับคนนั้นได้ แล้วเหมือนเขาอ่ะจะกล้าที่จะสื่อสารกับคุณแบบตรงไปตรงมา หรือตัวคุณนะคะจะได้มีโอกาสพูดเปิดใจ สื่อสารหรือว่าเคลียร์ปัญหากัน เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถพัฒนาต่อ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความกล้า การยอมรับความจริงและการฟังเสียงภายใน ทำตาม คำแนะนำจากครุภายในนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้สามารถพลิกโชคชะตา จากที่ไม่สามารถเข้าใจกัน มีอีโก้ใส่กัน กลายเป็นความรักที่ซื่อตรงต่อกันมากขึ้น ไว้วางใจกันได้มากขึ้น แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์มากขึ้น ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสเป็นคู่ครองแต่งงาน มีครอบครัวกันระยะยาวได้ แต่ว่าต้องผ่านเหมือนกับด่านเคราะห์หรือว่าปัญหาที่จะต้องเคลียร์ปมในใจของกันและกันก่อน เพื่อให้พัฒนาตัวตนไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านี้อะค่ะ ไม่งั้นมันจะคล้ายๆกับ toxic relationship เลยนะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนเขากลัวความเจ็บปวดเก่าๆ แล้วก็กลัวการเปิดใจ บางครั้งเขาอาจจะเลือกเป็นพี่น้องหรือคุยกับหลายๆคนแต่ไม่ commitment กับใครเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันเป็นเพราะอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นอย่ามองแค่สิ่งที่เขากระทำ แต่ให้มองเข้าไปให้ลึกถึงภายในค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าคนคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความกลัวบางอย่างนะคะ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับและซื่อตรงต่อความรู้สึกตัวเอง คุณอาจจะหาวิธีการในการพลิกโชคชะตาเนี่ยค่ะ ไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพราะยังไงก็ตามอ่ะ เหมือนคู่กันแล้วอะค่ะ ไม่ได้แคล้วกันหรอก เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการแยกจากหรือ separate เพื่อเติบโตในเส้นทางที่ดีกว่านี้ การจะมาคู่กันได้เนี่ยต้องพัฒนานะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ซื่อตรง และก็กล้าออกจากความกลัว หรือความสัมพันธ์ซ้อนทับ สิ่งที่เขาหรือคุณยังลังเลใจสงสัยในความเป็นโซลเมทเนื้อคู่ของกันและกันอยู่ ต้องรีบเคลียร์ใจให้ผ่านนะคะ แล้วก็อย่าเอาชนะด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้อะไรในความสัมพันธ์นะคะ ให้สื่อสารกันตรงๆ แล้วก็อย่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับว่ามันก็คือตัวตนของคุณ หรือมันก็คือตัวตนของเขานั่นแหละ แล้วก็มาปรับจูนกันในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบที่โกหกหรือว่าไม่ซื่อตรง ไม่ยอมรับตัวเอง เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันช้าลงนะคะ กว่าที่จะมาคอมมิตเมนต์กันได้เนี่ยคงจะยาวเลยแหละ แล้วก็ใครนะคะที่อยากรับการโคชชิ่งเพื่อปรับความสับสนความวุ่นวายใจและเข้ามาสู่การจัดการกับตัวเองเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถทักทายตามข้อมูลข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟังทุกกำลังใจทุกการสนับสนุน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ ผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณกับใคร เช็คพลังงานตัวตนของคนที่คุณถูกผูกด้ายแดงเอาไว้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะ อาจจะดูแนวเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนิดๆ หรือไม่ชอบการผูกมัด ทำตัวเป็นเด็กนะคะ หลั่นล้าไปวันๆก็ได้ หรือว่าตัวเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยมีลูกมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้ด้วย ตัวเขาจะมีความเป็นสายเปย์นะคะ แล้วก็มีนิสัยบางอย่างที่ดู ขี้งอนเหมือนเด็ก เอาแต่ใจ หรือว่าชอบทำอะไรกินขนมหรืออะไรพวกนี้เหมือนเด็กๆก็ได้ และตัวเขาอาจจะรักอิสระชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ แล้วก็รักเด็กมากๆด้วย ส่วนโชคชะตาของคุณกับเขา มันมีบางอย่างที่นิสัยไม่ได้เข้ากันเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นภาษาที่คุยกันไม่รู้เรื่องเลย เป็นความแตกต่างความขัดแย้ง และบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะดิวกับคนนี้แล้วก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าที่เคยห่างหายกันไปก่อนหน้านี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักอิสระของเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นความรักความสัมพันธ์แบบรักตัวเลือก หรือว่าความรักที่มันยังคอมมิตเมนต์ไม่ได้สักทีนะคะ แต่ว่ามันจะมีการกลับมาอยู่วันยังค่ำนะ ไม่ว่าจะจากกันไปกี่ครั้งนะคะ เซพเรตไปกี่ที่ มันก็จะมีการกลับมา ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าเหมือนหน้าไพ่เนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อ คุณเรียนรู้จักคุณค่าภายในตัวเอง ถ้าหากคุณตระหนักว่า คุณเป็นคนที่มีค่านะคะ และคุณเป็นคนที่ คู่ควรกับ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ คุณเป็นที่รัก และไม่เคยที่จะถูกทอดทิ้งอย่างที่ทางกายภาพอ่ะ เขาไม่ได้อยู่กับคุณในช่วงเวลานี้ คุณก็จะตระหนักได้ถึงคุณค่าของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ เขาจะกลับมาในวันนั้นแหละ เพราะว่าจากเนื้อหานะคะในความสัมพันธ์ มันยังมีความรักให้แก่กันและกันเสมอ เพียงแค่ยังไม่โตพอหรือว่ายังรักอิสระ ไม่อยากผูกมัดในความสัมพันธ์เท่านั้นเอง แล้วก็มีนิสัยหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันไปด้วยกันได้ยากนะคะ มันต้องมีการปรับตัวเยอะมาก จนสุดท้ายเหมือนบางครั้งก็ต้องห่างกันไป แล้วก็ค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คนคนนี้นะคะไม่ได้ผูกพันกันแค่ชาตินี้นะ เป็นคนที่เหมือนอดีตชาติเคยเจอกันมาก่อน คุณอาจจะเจอกันแบบรักแรกพบนะคะ แต่ว่านิสัยไปกันไม่ได้เลย คุยกันคนละภาษาคนละ คนละประเทศคนละเชื้อชาติ ทำให้สุดท้ายอะค่ะ มันต้องมีการห่าง แล้วก็ยังรู้สึกคิดถึง แล้วก็กลับมาหากันอีก มันจะเป็นลักษณะเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเชื่อมั่นในคุณค่าภายใน คุณจะรักตัวเองเป็น แล้วคุณจะกำราบคนที่รักอิสระคนนี้ได้นะคะ และคำอวยพรจาก ผู้เฒ่าจันทรานะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะนำพามาซึ่งการเดินทาง การท่องเที่ยว การใช้ชีวิต การ พัฒนานะคะจักระที่สามมณิปุระ เหมือนกับเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นำพาความสำเร็จมาให้ บางคนอาจจะได้ลูกนะคะ ได้ตั้งท้อง ตั้งครรภ์ มีบุตร บางคนอาจจะเหมือนได้รับ การยอมรับจากผู้คน การมีชื่อเสียง หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำให้คุณยอมรับตัวตนภายในของกันและกันอย่างแท้จริง คือมันเป็น เป็นอะไรที่ดีนะคะ การมีความสัมพันธ์เนี่ย ผู้เฒ่าจันทราท่านจะให้คุณได้มีอิสรภาพในชีวิต ได้รับการเดินทาง การท่องเที่ยว แล้วก็ฝึกฝนความอดทน ความแข็งแกร่ง คุณอาจจะมีชื่อเสียง มีเงินทองมั่งคั่งไปพร้อมกัน หรืออาจจะเป็นการที่คุณได้เรียนรู้การเติบโตจากเขา ทำให้คุณมีความสำเร็จในชีวิต ซักเซส มากขึ้น มาเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนะคะ และมันเหมือนมีไพ่ The Fool สามใบเลย มันเป็นลักษณะของความ เป็นอิสระ การค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง ปราศจากความกลัว ความกังวล ไร้ข้อกังขาในจิตวิญญาณนะคะ คุณจะพัฒนา สปิริชวล ด้วย พัฒนาเรื่องของความสำเร็จในชีวิตด้วย และมันเหมือนกับเป็นลักษณะของการเดินทางไปด้วยกันนะ เพื่อไปทำภารกิจบางอย่าง เพื่อไปท่องเที่ยวร่วมกัน หรือว่าไปใช้ชีวิตแบบที่เดินทางไปทั่วโลกเลยก็ได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เหมือนผู้เฒ่าจันทราท่านให้พรมานะ เราว่าคนกองนี้ค่ะได้รับพรที่ดีมากๆเลย แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขไปพร้อมกับความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะ คำไกด์ไลน์เนี่ยเขาบอกว่าบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์จากภายใน ให้คุณเฝ้าดูเส้นทางในชีวิตของคุณ มันกำลังจะเจริญงอกงามแล้วนะ กำลังจะไปสู่ชีวิตใหม่ ขอให้คุณรีบเติมเต็มนะคะ ส่วนที่ขาดหายภายในตัวคุณ ใครที่ยังรู้สึกว่าคุณไม่น่ารักพอในเรื่องของการมีความรักความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะดูถูกตัวเองในเรื่องราวบางอย่าง ขอให้เชื่อนะคะว่าคุณมีคนที่ใช่ของคุณอยู่ และเขาจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณได้ แต่คุณจะต้องมีความมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ มั่นใจในตัวเอง รักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วคุณจะได้ทุกอย่างเลย เพราะงั้นรีบเติมเต็มตัวเองนะคะ manifest พลังงานไปสู่ด้านบวกเท่านั้น รับแต่ความรู้สึกที่ดี enjoy กับชีวิต และเชื่อว่าทุกสิ่งจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะรับการโค้ชเพื่อปลดล็อกความรู้สึกด้อยค่า หรือความรู้สึกสับสนวนเวียนอยู่ในเรื่องของความรักความกลัวนะคะ ทักทายกันมาตามรายละเอียดข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ทุกกำลังใจทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายแดงคุณกับใคร คนที่ผู้เฒ่าจันทราผูกไว้นะคะ เขามีความฉลาด เป็นผู้รู้ เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถรอบตัว เป็นหมอดู เป็นนักทำนาย เป็นวิศวกร เป็นคุณหมอก็ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีความเป็นเด็กน่ารักน่ารัก หรือว่าเขารักเด็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก อาจจะเป็นลัคนาราศีกันนะคะ หรือว่าเป็นคนวันพุธก็ได้ เป็นคนที่ทำงานเป็นหลักชีวิตนี้เรียกว่ามีแต่งานกับงานและงานนะคะ ไม่ค่อยจะ enjoy กับชีวิตสักเท่าไหร่นะ เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสื่อสาร แต่ว่าปรับตัวได้เก่งมาก แล้วก็วาจานะคะ คมคาย พูดอะไรทำให้คนรักคนหลง หรือเป็นคนที่มีความเป็นนักวิชาการสูง เป็นคุณครู สอนผู้คนได้ เป็นครูทางจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็ลึกลับ ซับซ้อน มีความพิเศษอยู่ในตัวเองอะค่ะ คุณจะรู้สึกบางอย่างที่เวลาคุยกับเขาแล้วเหมือนต้องมนต์นะคะ เป็นคนที่มีมนต์เสน่ห์ มีความ อาจจะไม่ได้เป็นคนสวยคนหล่อมากมายอะไรนักอะค่ะ แต่เขาอาจจะหน้าเด็กนะ อ่อนเยาว์กว่าวัย แล้วก็มีเสน่ห์แบบเกี่ยวกับคำพูด พูดอะไรนะคะ สาลิกาลิ้นทองเขาเรียกนะคะ เรียกทรัพย์จากคำพูด ทำงานด้านการพูด หรือว่าเป็นคนที่พูดแล้วเนี่ย ทำให้คนรู้สึกทึ่ง เธอเป็นคนแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ พูดออกมาแล้วเหมือนเป็นคนละคนนะคะ ส่วนโชคชะตาของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับวัยเด็ก อดีตครอบครัวเก่า คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของบาดแผลความเจ็บปวดที่เคยผ่านมาในชีวิต ตัวคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีแม่เหล็กนะคะ ดูดติดกันในทันทีตั้งแต่แรกเจอ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนโรแมนติกมากๆอะ วาบหวาม แล้วก็เหมือนโชคชะตาจัดสรร แต่มันต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ กับบางอย่างในวัยเด็ก บางอย่างเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งอาจจะมีอิทธิพลนะคะ กับความรักนี้มากๆ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแยกจากกันไป หรือว่าต้องประสบพบเจอกับความทุกข์ในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นลักษณะของรักซ้อน ความสัมพันธ์ที่คุณกลัวการนอกใจก็ได้ อาจจะมีบาดแผลจากคุณพ่อคุณแม่ในความสัมพันธ์ของพวกท่าน หรืออาจจะมีความทรงจำเก่าๆที่ไม่ดีกับรักเก่าๆ ครอบครัวเก่าๆของคุณ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่กล้าที่จะพัฒนาต่อ แต่ก็มีความโหยหาความคิดถึง แม้จะมีการตัดขาดกันไปเป็นบางช่วงในความสัมพันธ์นะคะ การบล็อก การไม่พูดคุยสื่อสาร แต่มันจะทรมานมากๆเลย ยิ่งคุณห่างกันเท่าไหร่อะค่ะ ความคิดถึงโหยหาก็ยิ่งมากเท่านั้น แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้ามันไม่มีเรื่องของความกลัว หรือปัญหาความสัมพันธ์ซ้อนทับอ่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ากลับไป สิบสี่ อีกครั้งนะคะ กลับไปมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกหวานแหววกับคนคนนี้มากๆ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณแม่ ผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือ ความสัมพันธ์กับ แฟนเก่า หรือแฟนคนปัจจุบันที่ทำให้รักเนี้ยมันกลายเป็นรักซ้อนทับอะค่ะ มันจะมีอะไรสักอย่างที่เข้ามาขวางกั้นความสัมพันธ์เนี่ยแหละ จากคนเก่าๆของคุณ ครอบครัวเก่า คุณแม่ของคุณ แฟนของคุณ ภรรยาของคุณ มันจะเป็นลักษณะพวกนี้ค่ะ ทำให้เกิดความซ้อนทับในความสัมพันธ์ก่อนที่จะได้สื่อสารหรือคอมมิตเมนต์กัน มันต้องผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปให้ได้ก่อน ผ่านปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องรักซ้อน เรียกว่า ผ่านสงครามก่อนที่จะไปสู่สันติภาพนะคะ และมันจะต้องมีการเยียวยาบาดแผลกันนะคะ เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเจอกับรักซ้อนก่อน หรือรักที่มีอุปสรรคจากครอบครัว การเงินการงาน ความสัมพันธ์ซ้อนทับ ก่อนที่จะได้ลงเอยกันเนี่ย เรียกว่ามันต้องทิ้งช่วงห่าง เพราะว่าไม่สามารถที่จะ เปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกที่ คิดถึงตลอดเวลาอยากคุยอยากสื่อสาร โหยหา แล้วเป็นเคมีที่เข้ากันได้มากๆนะคะ เขาหรือคุณจะสอนให้อีกฝ่ายเนี่ยรับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่โรแมนติก หรือว่าความรักที่มัน มันไม่ใช่ความรักที่มาแบบ แค่อยู่คู่กันเฉยๆอะ แต่มันเป็นความรักที่เข้ากันได้ทั้งเคมี แล้วก็ ความต้องการทางเพศ หรือว่าความรู้สึกที่ เป็นใครสักคนที่ฉันอยากได้แบบเนี้ย ฉันรอคอยคนนี้มานานอะ คุณจะเจอความสัมพันธ์นั้นนะคะ นั่นคือคนที่ด้ายแดงผูกเอาไว้ เพียงแต่คุณอาจจะไปเจอความรัก ก่อนหน้านั้นที่เป็นครอบครัวกันไปแล้ว อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวร่วมกัน หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ยังไม่ใช่ตัวจริง แต่คุณก็เหมือนมีครอบครัวมีอะไรที่มันเป็นลักษณะของการผูกมัดไปก่อน แล้วพอมาเจอเขาเนี่ย คุณกลับรู้สึกแบบเหมือนตกหลุมรักอย่างแท้จริงมันคืออย่างนี้นี่เอง เหมือนเพิ่งเข้าใจความรักอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันร่วมกันไปนะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกับขวางกั้นอยู่ คล้ายๆกับ คุณอาจจะไม่ได้รักกันง่ายๆอะค่ะ อาจจะต้องผ่านประเด็นปัญหาการเงินของครอบครัว หรือว่าคุณแม่ของคุณ ครอบครัวเก่าที่ยังตัดใจกันไม่ขาดอะไรพวกเนี้ย แฟนเก่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แล้วสำหรับบางคนนะคะ มันจะมีในกรณีที่ เหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่จะไม่ได้ ไม่ได้เติบโตกัน แต่ว่ามาเพื่อเกื้อหนุน เพื่อแสดงออกให้รับรู้ว่าคุณมีโชคชะตาแห่งรักแท้อยู่ แต่คุณกับเขาอาจจะใช้ชีวิตกับครอบครัวเดิมก็เป็นได้นะคะ อันนี้จะมีสำหรับบางพลังงานขึ้นมาเหมือนกัน คือไม่ได้หย่าขาดกับครอบครัวเก่า ใช้ชีวิตครอบครัวเดิมเลย แต่ว่ามีความรู้สึกที่เหมือน ได้พบใครสักคนที่คือรักแท้ แล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะเกื้อหนุนกันไป แต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงของ การเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ ส่วนคำอวยพรจาก ผู้เฒ่าจันทรานะคะ เหมือนเขาบอกว่า โอบกอดความรู้สึกนี้ไว้ พรนั้นมีอยู่ไม่จำกัดนะคะ แล้วก็ เหมือนท่านกำลังบอกว่า อะไรก็ตามอะค่ะ ให้คุณลองเรียนรู้ไปก่อน บางครั้งมันมีเรื่องยากๆก่อนที่จะฝ่าด่านไปสู่การเป็นครอบครัวนะคะ คือ พรเนี่ย เมื่อกี้เราบอกว่านี้ใช่ปะว่าบางคนเป็นคนที่เหมือนกับมีครอบครัวไปแล้ว แล้วจะไม่ได้คู่กัน แต่ว่าในพรของผู้เฒ่าจันทราค่ะ เหมือนมันพลิก พลิกโอกาสกลับมาอีกครั้งอะ เหมือนพลังงานเขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวกับคนนี้นะ ถ้าหากคุณสามารถยอมรับที่จะเรียนรู้ บทเรียนกับเขา หรือว่าเรียนรู้ที่จะผ่านปัญหาเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการเงินคุณแม่ ปัญหาครอบครัว หรือว่าความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะที่ฝากบาดแผลไว้กับคุณ ให้เคลียร์จุดนี้ค่ะ แล้วโอบกอดตัวตนภายในทุกด้านของประสบการณ์ในชีวิต แล้วระลึกเสมอว่า ความฝันเป็นจริงได้เสมอ สิ่งนี้ค่ะจะนำพาคุณไปสู่การพัฒนา สู่การเติบโต แล้วมันเหมือนกับมีลักษณะของการร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน มีลูกด้วยกันนะคะ และคำไกด์ไลน์เนี่ยเขาบอกว่า บ้านนั้นอาจจะไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว เราอาจจะต้องค่อยๆก่อร่างสร้างตัว แต่มันจะมีประตูสู่เส้นทางใหม่ในชีวิต ซึ่งเป็นโชคชะตาที่ลิขิตเอาไว้ ดังนั้นขอให้คุณฝึกฝนที่จะเคลียร์ใจของตัวเอง แล้วก็สร้างตัวตนของคุณนะคะ ในแบบที่คุณต้องการจะเป็น ใครที่ยังรู้สึกว่าคุณมีความเจ็บปวดที่ยังก้าวข้ามไม่ได้ อาจจะมารับการโค้ชนะคะ ค้นพบตัวตนภายใน เรามีคอร์สการโค้ชเพื่อปลดล็อก เยียวยาบาดแผลในอดีต และการปลดล็อกปัญหาของ twin flame เพื่อเข้าสู่การ union นะคะ คุณจะต้องเคลียร์บาดแผลในตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตใดๆก็ตามนะคะ ทุกๆเด็กน้อยในใจจะต้องได้รับการเยียวยาและการโอบกอด ให้ความรักกับตัวคุณเองก่อน คุณจึงจะสามารถเยียวยาและผ่านบาดแผลหรืออดีตเก่าๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีกับมัน คุณจะรัก ทุกตัวตนของคุณได้มากขึ้นค่ะ แนะนำให้มารับการโค้ชนะคะ ค้นพบตัวตนภายในด้วยกัน แล้วก็ใครที่ ได้เจอกับเขาคนนั้นแล้วนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตที่เยอะแยะมากมายอะค่ะ แล้วก็ยังไม่สามารถลงล็อกกันได้ในตอนนี้ แต่เหมือนอยากจะให้เก็บความทรงจำดีๆ ระลึกถึงโอกาสนะคะ ในการที่ คุณได้พบ คนที่ใช่จริงๆ แม้มันจะยังไม่ใช่วันที่ใช่ก็ตามทีอะค่ะ แต่โชคชะตาจะมีไทม์ไลน์ที่จัดสรรไว้ให้ ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ มีสติและอยู่กับปัจจุบันก่อน และเมื่อคุณผ่านการเยียวยาบาดแผลและปัญหาในครอบครัวของคุณได้ ทุกอย่างมันจะไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องเอง ไม่จำเป็นจะต้องผิดศีลธรรมหรือว่าต้องเลิกกับใครเพื่อมารักกับคนที่เป็นเนื้อคู่ ถ้าจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆอะค่ะ คุณต้องอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง คุณต้องรัก ทุกๆอดีตของคุณ คุณต้องอยู่ในเส้นทางที่สามารถเปิดเผยกันได้ ดังนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ มันมีโชคชะตาบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ ก่อนที่จะได้พบกันในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นผู้เฒ่าจันทราอวยพรให้แล้วนะคะ ยังไงก็ได้เป็นคู่กันแน่ๆ ขอแค่คุณพัฒนาจิตใจของคุณออกจากความกลัว ความเจ็บปวด และปัญหาในครอบครัวให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะเปิดทางในวันที่เหมาะสม ใครที่อยากจะมารับการดูดวงส่วนตัวนะคะ ไลน์แอดข้างล่างทักทายกันมาได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ทุกกำลังใจทุกการสนับสนุน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ